พระเสาร์กำลังจะย้ายเข้าราศีเมษนะคะ เดี๋ยวแจนจะเปิดพลังงานแรนดอมให้นะคะว่าสำหรับคนที่ผ่านมาชมคลิปแรนดอมของแจนในวันนี้ จะเกิดสภาวะการอะไรในอนาคตบ้างนะคะ ขออนุญาตตั้งจิตอธิษฐานนะคะ คุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่ผ่านมาชมคลิปของ Janforest ในทุกๆช่องทางนะคะ ขอพี่ไพ่ช่วยบอกและแนะนำแนวทางให้กับผู้คนที่มาพบเจอนิดนึงค่ะ โห Strength พระเสาร์ย้ายเข้าราศีเมษ จะนำพาความเข้มแข็ง แล้วก็นำพาความสำเร็จมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านมานะคะ บางคนอาจจะมีพลังงานของการที่โดนกดขี่ข่มเหง หรือโดนรังแก หรือโดนสภาวะอะไรต่างๆนะคะ ที่เจออาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับคนอย่างเดียวนะคะ บางคนน่ะอาจจะเจอในเรื่องของพิษภาวะทางเศรษฐกิจ บางคนอาจจะเจอในเรื่องของอุทกภัย หรือบางคนอาจจะเจอในเรื่องของสภาวะการต่างๆนะคะ จากคนรอบข้างของตัวเองนะคะ บางคนอาจจะเจอปัญหาที่เกิดขึ้นจากคนในครอบครัว หรือบางคนอาจจะเจอปัญหาที่เกิดขึ้นจากคนรักนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่มันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ บางที แต่ว่าสิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆจะได้รับนะคะ นี่ คุณดูนี่นะ พลังงานของความดุร้ายนะคะ ศิโรราบให้กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วนะคะ ถ้าที่ผ่านมานะคะ ใครก็ตามนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าทำไมเราเข้ากับคนในสังคมไม่ได้ ทำไมคนคนนี้เขาถึงใจร้ายกับเราจังเลย ทำไมคนคนนี้เขาถึงแบบไม่รักเรา ทำไมคนคนนี้เขาถึงแบบเข้าใจเราผิดๆ สิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆกำลังจะได้รับนะคะ เขายอมจำนนแล้วนะคะ คำว่าเขายอมจำนนแล้วคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีปัญหากับคุณในที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นคนรักหรือคนในครอบครัว ที่คุณมีความรู้สึกว่าทำไมที่ผ่านมาพูดอะไรไป ทำไมถึงแบบ ทำไมเหมือนเขาไม่เข้าใจคุณ หรือคุณพยายามทำงานอะไรก็แล้วแต่ต่อให้ดีมากมาย ก็ไม่เคยได้รับคำชมนะคะ คนคนนี้หรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรักคนนี้เนี่ย เขาจะศิโรราบให้กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วนะคะ เพราะเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่แข็งแรง แข็งแกร่งและมีความอดทนกับเขามากด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ ไหนดูต่อซิ แล้วจะนำพาอะไรมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆอีกคะ ขอจันดูนิดนึงนะคะพี่ไพ่ โอ้ย 10 ไม้ งาน การย้ายถิ่นฐานนะคะ แบกงาน อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ถ้ามีใครนะคะ สมมุติว่าถ้าใครทำงานประจำนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนนะคะมาเสนองานให้พี่ๆเพื่อนๆเนาะ ถ้าคุณรับทำไหวให้คุณรับนะคะ เพราะงานนี้จะเป็นใบเบิกทางให้คุณได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นงานนะคะ งานเพิ่ม งานเสริม หรือบางคนนะคะ อาจจะกำลังทำงานเสริมอยู่ หรือเจอช่องทางในการหาเงินและสร้างรายได้นะคะ สิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆจะได้รับนะคะ คุณมีโอกาสจะเจองานที่2งานที่3งานนั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย หรือว่าแบกรับภาระมากขึ้น แต่สิ่งที่คุณจะได้นะคะ คุณจะได้รับการยอมรับในฝีมือ และคุณจะ ได้รับ ขอโทษค่ะ และคุณจะได้รับความสำเร็จด้วย แต่ความสำเร็จนี้จะได้มาก็คือเกิดจากการที่คุณลงมือทำนะคะ พระเสาร์ที่ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้รับงาน ได้รับโอกาสที่ดี ได้รับความมั่นคงและความสำเร็จในชีวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานประจำนะคะ ทำงานค้าขายนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะมีลูกค้าเก่า ลูกค้าแนะนำ ลูกค้าบอกต่อให้อย่างต่อเนื่องนะคะ อาจจะรู้สึกว่าแบบบางทีแบบเขาเรียกอะไรนะ บางคนอาจจะทำงานประจำกลางวันกลางคืน อาจจะมีแบบรายได้ที่2ที่3 อาจจะไปขายของ อ่ะ จันยกตัวอย่างเนอะ อาจจะเป็นแบบวิ่งส่งอาหารอะไรอย่างงี้ จันยกตัวอย่างให้พี่ๆเพื่อนๆฟังนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็ลองดูที่บริบทของตัวเองนะคะ เชื่อว่าอันเนี้ยน่าจะมีบางคนน่ะเริ่มงานที่2งานที่3แล้วด้วย หรือว่าเริ่มขายสินค้าอย่างที่2อย่างที่3แล้วนะคะ อาจจะปักตะกร้ามากขึ้นหรือเปล่าจ๊ะพี่ๆเพื่อนๆ อ่ะ ไปต่อ แล้วจะนำพาสิ่งใดมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆอีกคะ ขอดูนิดนึงค่ะ นี่ไง The Hanged One นะคะ มันเป็นพลังงานของ ชิลๆ <laughs> มันเป็นความเครียดแบบชิลๆ จะบอกว่าไงดีอะ มันเป็นแบบ อาจจะเกิดการแบกรับอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ อาจจะทำงานหนักมากขึ้นนะคะ อาจจะต้องแบบจัดสมดุลในชีวิตตัวเองมากขึ้นอย่างที่บอกนะคะ บางคนอะบริบทที่ผ่านมาเนาะ บางคนอาจจะเจอสภาวะอะไรยากๆนะคะ อาจจะเป็นจากคนในรอบกายหรือว่าในสังคม หรืออะไรที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผ่านมานะคะ และณเวลานี้อาจจะต้องมานั่งแบบว่าคิดวางแผนกับชีวิตว่าจะต้องทำอะไรดี รับงานเพิ่ม ขายอะไรเพิ่ม หรือ กำลังคิดนะคะ ประมวลผลกับตัวเองอยู่ว่าหลังจากนี้จะสร้างงานสร้างเงินยังไงให้ตัวเองมีความมั่นคงนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งย้ายงาน เพิ่งย้ายบ้านด้วยนะคะ หรือบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะ ย้ายงาน ย้ายถิ่นฐานนะคะ อาจจะเป็นการย้ายครั้งใหญ่เนอะ ย้ายในที่นี้ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ บริบทมันอาจจะต่างกัน บางคนอาจจะย้ายบ้านเลย ย้ายสำมะโนครัวคือแบบข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะย้ายแค่โต๊ะทำงาน หรือย้ายตำแหน่งภายในองค์กรนะคะ ต้องดูนะคะว่าพี่ๆเพื่อนๆแบบอยากย้ายลักษณะไหน หรือย้ายร้านก็ได้นะคะ ย้ายร้านค้าหรือว่าเพิ่มร้านค้านะคะ ไพ่กระเด้งแป๊บนึงนะคะ นี่ไง The Hermit คุณจะกลายเป็นคนที่อยู่กับตัวเองมากขึ้น และศึกษางานเงินเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญในตัวเองนะคะ อาจจะกลายเป็นคนที่ บางคนนะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเขาเรียกเลยนะ ชอบอยู่กับตัวเองอยู่แล้วนะคะ ชอบอยู่คนเดียว คือเป็น introvert หรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะมีพลังงานเป็นแบบนั้นนะ หรือบางคนนะคะ ต่อให้ไม่ได้เป็น introvert นะ เจอเพื่อนๆได้ ทำงานร่วมกันได้ ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ แต่ถ้าเลือกได้อะคุณกำลังเอาเวลานะคะ มาอยู่กับตัวเองและพัฒนาตัวเอง บางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบไปเรียนต่อ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์กำลังศึกษาอะไรที่มันเป็นเฉพาะทางเพื่อให้คุณมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมนะคะ อาจจะมีบริบทแบบนี้ หรืออาจจะยังอยู่ในการที่ว่าจะต้องเริ่มวางแผนกับชีวิตตัวเองแล้วว่าหลังจากนี้จะเดินไปในเส้นทางไหนนะคะ และจะนำพาอะไรมาให้พี่ๆเพื่อนๆอีกคะ ขอน้องแจนดูนิดนึงนะคะพี่ไพ่ ออกมาแล้วนะคะ The Star นำพาความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณค่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะได้รับความเจริญรุ่งเรือง คุณจะเป็นเหมือนดังแสงสว่างให้กับใครอีกหลายๆคนด้วยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือความสำเร็จที่เกิดจากการที่คุณลงมือทำนะคะ ดวงนี้จะไม่ใช่ดวงที่คุณได้อะไรมาแบบฟลุกๆ คุณจะต้องลงมือทำ คุณจะต้องพิสูจน์และแสดงให้ใครหลายๆคนเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ เนี่ยคุณเป็นคนมีศักยภาพนะคะ อาจจะต้องลงทุนลงแรงนะคะ สิ่งที่คุณวาดหวังไว้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินหรืออาชีพของคุณ หรือแม้กระทั่งอาชีพที่2 คุณมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองมาก ขอให้คุณลงมือทำนะคะ เริ่มลงมือทำเลยนะคะ จะไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทำงานอะไรกันบ้าง หรือว่ามีบริบทแบบไหน หรือว่าอยากมีอาชีพเสริมแบบไหนนะคะ หรือกำลังลงมือพัฒนาในเรื่องอะไรอยู่ แต่คุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ท่านจะนำพานะคะ ความสำเร็จมาให้พี่ๆเพื่อนๆค่ะ ขอให้คุณนะคะ ตั้งใจและมุ่งมั่น คุณเป็น The Star เลยนะ ดูเลย The Hermit แล้วมาเป็น The Star เลยนะคะ ถ้างานที่คุณซุ่มทำนะคะ อยู่ดีๆจะดังเปี้ยงเลย แล้วจะมีผู้คนนะคะ เข้ามาสนับสนุนคุณนะคะ มากหน้าหลายตาด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นร้านค้า อย่างที่บอกนะคะ ร้านค้าคุณก็จะเป็นร้านค้าที่ได้รับการยอมรับ ลูกค้าเข้ามาเยอะ มีคนมาอุดหนุน มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ The High Priestess นะคะ มาแล้ว มาแล้ว คุณจะกลายเป็นคนที่ต่อให้คุณจะเจอสภาวะอะไรก็ตามนะคะ ที่มันหนักมันเหนื่อยนะคะ The High Priestess เป็นคนที่มีความสุขในมุมของตัวเองได้นะคะ เติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้ ต่อให้คุณจะเจอสภาวะอะไรก็ตามนะคะ ที่มันเหนื่อยมันยากกับการที่คุณจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง แต่พี่ไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณจะทำได้ คุณเป็นคนที่มีความสามารถแถมคุณยังเป็นคนที่รักตัวเองเป็นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะ ผ่านงานเหนื่อย ผ่านงานยาก ผ่านการแบกรับอะไรต่างๆมาแล้วนะคะ น่าจะเป็นการที่คุณแบบผ่านบททดสอบมาแล้ว แล้วท่านจะให้ความสำเร็จความมั่นคงกับคุณค่ะ ไปต่อนะคะ พี่ไพ่ แล้วยังไงอีกคะ คำแนะนำให้อาจารย์นิดนึงค่ะ ปึ๊บ นี่ไง Eight of Pentacles ท่านจะนำพาเงินค่ะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ สิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ การค้าการขายของคุณนะคะ จะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นด้วย จะเห็นได้ชัดเลยว่าหลังจากที่คุณนะคะ เอาเวลามาพัฒนาตัวเอง เอาเวลามาพัฒนาร้านค้าตัวเอง หรือลองดูซิสินค้ากระแสตัวไหนกำลังมา หรือดูซิว่าคุณจะต้องเพิ่มพัฒนา skill อะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะคุณนะคะ คุณรู้ไหมว่าอัตลักษณ์ที่เป็นตัวตนของคุณเนี่ย จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณแถมไม่ได้แค่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ การเงินของพี่ๆเพื่อนๆจะมั่นคงด้วยนะคะ ขอให้คุณเริ่มวางแผนนะคะ ในการใช้จ่ายเนาะ จ่ายชำระหนี้สินเท่าไหร่ เก็บออมเท่าไหร่นะคะ ถ้าแยกบัญชีได้นะคะ น้องแจนแนะนำนะ ให้แยกบัญชีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ เนี่ยมีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะคะ เดือนกุมภามีนาเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วนะคะ ว่าดีขึ้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ลงมือเลย ถ้าคิดอยู่ว่าจะขายอะไรเพิ่มนะคะ ลองเลือกสินค้าได้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมีโอกาสที่จะสำเร็จมากๆนะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆทำนะคะ อย่างที่บอกดวงนี้จะไม่ใช่ดวงที่ได้อะไรมาแบบฟลุกๆนะคะ จะได้ความสำเร็จความมั่นคงเนี่ยเกิดจากความเพียรพยายามของตัวคุณเองค่ะ ไปต่อจ้า แล้วพี่ไพ่ ว่ายังไงอีกคะ ขอดูอีกนิดนึงนะคะ Three of Pentacles การร่วมมือ การลงทุนลงแรงนะคะ จะมีการลงทุนลงแรงกันเกิดขึ้นนะคะ หรือเป็นการนะคะ ทดลอง อันนี้คำแนะนำนะคะ พี่ไพ่บอกว่า ถ้าสมมติคุณอยากทำงานที่2 งานที่3นะคะ แล้วคุณยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าสิ่งนั้นนะมันจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณไหม พี่ไพ่ให้คำแนะนำนะคะว่าให้ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆลงมือทำนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจอคู่คิดที่ดี หรือเจอโอกาสช่องทางที่ดีนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคู่คุณก็ได้ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณมีจิตมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ คุณจะรู้ดีที่สุดนะคะ ว่าตัวคุณเนี่ยสามารถคุยกับใครได้ หรือท้ายที่สุดนะคะเนี่ย ถ้าคุณคุยกับใครไม่ได้ คุณจะเป็นคนที่รู้ตัวเองดี และนำพาตัวเองไปในความเจริญรุ่งเรืองได้ค่ะ คุณเป็นคนมีความสามารถ มีอาวุธอยู่ในตัวนะคะ พี่ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณเลือกทำในสิ่งที่คุณถนัดนะคะ เพราะสิ่งที่คุณถนัดคุณจะทำมันออกมาได้ดีนะคะ อย่างสมมุติว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะอยากขายเป็นคนที่ขายของอยู่แล้ว แล้วอยากมีช่องทางอะไรเพิ่มพี่ๆเพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าสามารถรับสินค้าอะไรมาขายเพิ่มได้บ้าง หรือบางทีมันอาจจะมีสินค้าที่บอกว่ามันมีเครดิตเนาะ 30 วัน 45 วันเพื่อเอามาหมุนค่าใช้จ่ายหรือว่ามาทดลองขายก่อนก็มีนะคะ อันนี้น้องแจนแนะนำให้ก็ค่อยๆลองดูนะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อย่างที่บอกว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงที่ได้อะไรมาแบบฟลุกๆนะคะ แต่คุณเนี่ยจะได้รับความสำเร็จมั่นคงและยืนยาวนะคะ เพราะว่าคุณได้มาด้วยความเพียรพยายามของคุณค่ะ ใครก็มาแบบขีดจำกัดคุณไม่ได้นะคะ ไหนดูต่ออีกนิดนะคะ พี่ไพ่ยังไงต่ออีกคะ นี่ไง Two of Wands กลางแผนที่แล้วนะจ๊ะ จะไปทางไหนดี คุณนะคะเป็นคนรู้ดีที่สุดค่ะ ว่าตัวคุณควรเดินไปในทิศทางไหน ขอให้คุณเชื่อเซนส์สัมผัสของตัวเองนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ จะต้องบอกก่อนนะว่า คุณอาจจะเคยผ่านการแบบบางคนนะ จะต้องบอกแบบนี้นะ บางคนอาจจะผ่านการลงทุนอะไรผิดๆมาแล้ว บางคนอาจจะผ่านการแบบเชื่อใจคนผิดเนาะ ทีนี้นะคะ คุณได้มาอยู่กับตัวเอง คุณน่าจะรู้แล้วว่า คนเดียวที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิตคุณได้ คือตัวคุณเองนะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถจริงๆนี่ อาวุธครบมือนะคะ Knight of Wands คุณดูได้เลยนะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถในตัวเองค่ะ และถ้าเกิดคุณอยู่กับตัวเองนะคะ ขอให้คุณนะ ฝึกสมาธิให้ดีนะคะ ค่อยๆคิดไตร่ตรองและพิจารณาให้ดี คุณเป็นคนที่มีอาวุธครบมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความฉลาด ความนิ่ง ความสุขุม ความรอบคอบ หรือการระวังตัวนะคะ ขอให้คุณนะ เชื่อจากเซนส์สัมผัสของตัวเอง คุณจะเป็นคนรู้ดีที่สุดค่ะ ว่าชีวิตของคุณนะควรเดินไปในทิศทางไหน ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะพี่ไพ่ แล้วยังไงต่อคะ นี่ไง Nine of Swords สิ่งที่คุณลงมือทำ ความสำเร็จจะเกิดจากการที่คุณลงมือทำอย่างหนักและความเพียรพยายามค่ะ ขอให้คุณอย่าย่อท้อนะคะ เพราะว่าพี่ไพ่ขึ้นมาบอกเราว่า จากนี้คุณจะได้รับความสำเร็จจะมีคนยื่นมือเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคนคนนี้จะเป็นคนที่มีอำนาจนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้ชาย หรือเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ หรือเพศที่3ก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในมือ จะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณ เขาจะให้คุณ เพราะเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่แบกอะไรได้เยอะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความเพียรพยายามและเป็นคนสู้ชีวิตนะคะพี่ๆเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพลังงานแรนดอมในวันนี้นะคะสิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆจะได้นะคะก็คือจะได้รับความสำเร็จความมั่นคงในระยะยาวกับชีวิตของพี่ๆเพื่อนๆค่ะนะคะฟังคลิปจบแล้วนะคะจันขอให้ทุกคนนะคะคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความปรารถนาแต่คิดอย่างเดียวไม่ได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆต้องลงมือทำด้วยนะคะจันส่งกำลังใจให้ค่ะและถ้าท่านใดชื่นชอบสไตล์การอ่านไพ่ของแจนถ้าตรงนะคะตรงใจพี่ๆเพื่อนๆจันฝากคอมเมนต์นิดนึงนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องแจนนิดนึงหรือจะกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้แจนก็ได้นะคะขอบพระคุณนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ